นักร้องสาวได้ฤกษ์ประกาศข่าวดีกำลังตั้งครรภ์ได้ สิบเอ็ด สัปดาห์แล้ว เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของคนในวงการบันเทิงเมื่อทางด้านนักร้องสาวเสียงดีอย่างตุ๊กตาเดอะวอยซ์หรือจมาพรแสงทองโพสต์อินสตาแกรมจามาโปนประกาศข่าวดีโพสต์ภาพตัวเองและที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีดนั่นก็คือได้ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่แล้วจ้า โดยระบุแคปชั่นว่าวัยรุ่นสองขีดที่ไม่ได้แปลว่าเป็นโควิดเจ้าอักระหน่ำตั้งชื่อกันมาเลยจ้าแฮชแท็กตุ๊กเบลไม่ได้เป็นแฟนละนะแฮชแท็กตุ๊กเบลกำลังจะมีลูกละนะโพสต์ต่อมาเป็นภาพคู่สามีพร้อมใบอัลตราซาวลูกน้องในครรภ์พร้อมระบุแคปชั่นว่า being family hashtag three of us hashtag พ่อโปรเบลแฮชแท็กแม่โปรตุ๊กในขณะที่สามีโพสต์อินสตาแกรมแทนชัยเบลบอกว่าวัยรุ่นสองขีดอีอีแฮชแท็กจะสามเดือนแล้วบอกได้แฮชแท็กสิบเอ็ดวีคพรียันท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีจำนวนมาก